ครับช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับอ่ามื้อนี้พามาเบิ่ง กิจกรรม พามาเบิ่งงานนี่แล้วครับเพราะว่ามื้อนี้มีรถตู้คอนเทนเนอร์มาสามคันครับสิมาลงของอ่าอยู่เล่าที่ก่อสร้างใหม่เนาะมาเบิ่งบรรยากาศนำกัน ตอนนี้ลุงจงมาซอยอำนวยความสะดวกเนาะเพราะว่ารถมันจะเข้ามานี่ครับ อู้นไปเลย วันนี้ทางทางหมองนี้มันเป็นทางโค้งโค้งแคบ นะลุงจงให้เบิ่ง เนี่ยครับ เป็นทางโค้งแบบ เก้าสิบองศาเลยวันนี้รถเทรลเลอร์ครับมัน มันต้องอยู่ซอยดูแล ความสะดวกเนาะเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาให้เพิ่นนำครับ แล้วก็ คือค่อนข้างสิโหดแน่น้อยนึงครับหมองนี้เป็นโค้งเก้าสิบ แล้วก็ต้องไปถอยเขาผู้นี้ครับถอยเขาหมองผู้ทางกำแพงเนาะ ต้องถอยยาวเข้าข้างกำแพงของผู้นี้ ประมาณสามร้อยเมตรนะครับถอยยาวเข้าไปแล้วบัดนี้ทางก็แคบน้ำเนาะก็เลยต้องอยู่คอยซอยเหลือครับ บ่เป็นซอยเหลือดอก อยู่ อำนวยความสะดวกตามนี้ครับมาเบิ่งว่า ไอ้คันนี้สิเข้ามาเป็นยังไง กำลังตั้งลำมาแล้ว มันต้องถอยหลังเข้านะลูกพี่ต้องถอยหลังเข้านะ อ่าเข้าโค้งมาแล้วก็ถอยหลังเบียดกำแพงเลย ยาวไปก่อนยาวไป เลยไปเลย หักซ้ายมาเลย ยาวไปยาวไปตั้งลำก่อนยาวไป มาเลยมาเลย เบียดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เอกเอกเลยเลย เอกเอก โอ้ โยกมาซ้ายหน่อยลูกพี่ ซ้ายมาซ้ายมา โอ้ หักเลยหักเลยหักหางขวาไปเลยหางขวาไปเลย หางขวาไปเลย หางขวาไปเลยหางขวาได้ เอกเอกเอก โอ้ เอาโยกหน่อยโยกหน่อย โอ้ เลยไปเลย เบียดไปเลยซ้ายห่างซ้ายห่างไปเลย เลยเลยเลย เลยไปเลยห่างซ้ายไปห่างขวาไปห่างขวาไปเรื่อยๆ ห่างขวาไปเรื่อยๆ โอ้ เอาเดินหน้าตั้งลำเลย เดินหน้าตั้งลำชิดขวา เบียดเบียดท่อไปเลยเพื่อนเบียดท่อไปเลย เบียดไปเลยไปเลยยาวไปยาวไป ยาวเลยยาวเลย ไม่เป็นไรไปพร้อมกันเอาหางชิดขวาไว้เลยลูกพี่หางชิดขวาไว้ อ่าตามแนวหญ้าไปเลย เอาหางตามแนวหญ้าไปเลยได้ได้ ยาวไปยาวไปหางชิดขวามา หางชิดขวามา